ครับพบกันในงานที่ 21 นะครับ เป็นทรงกรวยต่อกับทรงกระบอกลักษณะงอ 90 องศานะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำด้านบนกันก่อน คือด้านนี้นะครับ ด้านนี้ มองจากภาพนะครับ ให้กำหนด ขีดเส้นกำหนดความสูงตามแบบที่ต้องการนะครับ ด้านล่างและความสูงนะครับ แล้วก็ด้านงอ 90 ตอนนี้เราจะมาทำด้านงอ 90 ก่อน ด้านนี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้ร่างภาพแล้วแบ่งวงกลมเป็น 12 ส่วน แต่ในที่นี้ผมทำไว้ครึ่งวงกลมนะครับ เพราะหน้ากระดาษค่อนข้างจะจำกัด ครึ่งวงกลมก็ 6 ส่วนนะครับ ขีดเส้นขนานนะครับ ขีดเส้นขนานแบ่ง นะครับ จะมีค่ากำหนดของแต่ละเส้นนะครับ แต่ละเส้นจะมาหาจุดตัดที่ 45 องศานะครับ เพื่อทำมุม 90 องศา เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงเส้น จุดตัดตรงนี้นะครับ ให้ลากเส้นตั้งฉากของแต่ละเส้นลงมาตรงๆเลยนะครับ ทุกเส้นจะขนานกันนะครับ แต่เป็นขนานในแนวตั้ง นะครับ ให้เรากำหนดพื้นที่เริ่มงานให้ห่างจากจุดหน้างานมา แล้วแต่ที่สะดวกเลยนะครับ 0 1 2 3 4 5 6 ครับ 5 4 3 2 1 0 เส้นนี้ก็คือระยะ K นะครับ ระยะ K หรือระยะ ความห่าง ของเส้นแบ่งวงกลมนะครับ ที่เราแบ่งเป็น 12 ส่วน นะครับ แต่ละส่วนเท่ากันนะครับ ก็ให้ขีดมาทั้ง 12 ส่วน จากนั้นให้ขีดเส้นขนานตัดกับเส้นตั้งฉากที่มาจากด้านบน โดยแต่ละเส้นที่ตัดกัน จะมีตำแหน่งของตัวมันเองนะครับ 0 กับ 0 นะครับ เส้นที่1มาตัดกับเส้นที่1นะครับทำเครื่องหมายไว้ เมื่อเราได้ทำเครื่องหมายจุดตัดทุกตำแหน่งแล้วให้ร่างเส้น ครับตามแนว แล้วตัดออกมา เมื่อเราม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นส่วนของด้านบนนี่นะครับ ทีนี้เราจะทำส่วนของด้านล่าง เราจะมาทำส่วนของด้านล่างนะครับ แต่ก่อนจะทำที่ส่วนของด้านล่าง คือระยะฝาปิดเอียงนี่นะครับ ที่จะ กำหนดว่าสองด้านนั้นประกบกันได้ คือความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ นี่จะทำให้ดูก่อนนะครับ ว่าวิธีการหาตัวนี้หาจากตรงไหน จากเส้น ประกบงานสองด้านนะครับ เส้นแบ่งตรงนี้ แต่ละเส้น จะมีจุดตัดของตัวเองนะครับ แต่ละจุดตัดจะมีระยะห่างที่ไม่เท่ากัน ครับ เราจะมาเริ่มที่เส้นตรงกลางหรือเส้นที่3ก่อนนะครับ เส้นนี้นะครับ ความยาวส่วนนี้มาจากไหนความยาวส่วนนี้ มาจากตรงนี้นะครับ ความยาวส่วนที่ เส้นที่2และ4ก็คือตรงนี้นะครับ เส้นที่1และเส้นที่5ก็คือตรงนี้นะครับ ให้ใช้ความยาวของแต่ละส่วนนี้มาขีดเส้นของตัวเองนะครับ แต่ละเส้น นี่นะครับที่ขีดตัดกันจะต้องทำมุมฉากกับเส้นส่วนต่อของงานนะครับ แต่ละจุดตัดก็จะได้มา ตามนี้นะครับแล้วเราก็ร่างเส้น ตามจุดตัด ครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้ ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับเมื่อเรารู้ การหาระยะจุดตัดจุดต่อเชื่อมต่อแล้ว ทีนี้เรามาหาวงกลมด้านล่างนะครับ ทรงกรวยด้านล่าง ทรงกรวยด้านล่างในที่นี้ ร่างแบบมาให้อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ ครับงานนี้เป็นงานที่ว่าอยู่จุดศูนย์กลางพอดีนะครับ แต่จะอธิบายหลักการคร่าวๆนะครับ เพราะงานทุกอย่างมีแตกแขนงได้อีกหลายอย่าง แต่นี่เป็นหลักการที่สามารถใช้ได้กับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะมารูปแบบไหน แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยก็บอกได้นะครับจะได้ทำคลิปพิเศษให้ที่ว่ามีเยื้องมีอะไรถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับแต่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ การทำ ทรงกรวยด้านล่างคือเราวาดขนาดของ ด้านล่างนะครับ กำหนดส่วนของด้านล่างให้เท่ากัน และร่างเส้นจากด้านบนนะครับ ลงมา ครับ ก็จะได้เป็นวงกลม หรือระยะต่อของด้านบนนะครับ จากนั้นให้แบ่งเป็น12ส่วน เหมือนเดิมนะครับ และวงกลมด้านนอกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาหาเส้นกำหนด ให้ร่างแบบงานตามเส้นขนานนะครับของแต่ละเส้น แต่ละเส้น จะมีจุดกำหนดความสูงที่ต่างกันนะครับ เนื่องจากจุดประกบที่แต่ละ เส้นต่างกันนะครับมีความสูงที่ไม่เท่ากัน เราจะมาเริ่มที่ G ถึง 6 นะครับ G ถึง 6 F ถึง 5 นะครับ ส่วนนี้จะเท่ากันหมดนะครับ แต่ถ้าบางคนที่มีเจองานที่ว่ามี ไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลาง ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ระยะนี้ก็คือระยะนี้นะครับ จากนั้นก็มาหาเส้น F ถึง 6 ครับ นี่นะครับ เส้นทะแยง ในที่นี้จะให้เป็นจุดปะเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับ เนื่องจากอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ ทุกเส้นเลย มีระยะห่างที่ เหมือนกันนะครับ คือเส้นนี้เส้นทึบฝั่งนี้นะครับเส้นปะเราจะไว้ฝั่งนี้ จากนั้นให้ขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นของจุดตัดแต่ละที่ นะครับ ฝั่งเส้นปะก็ทำเป็นเส้นปะไว้นะครับ จากนั้นให้เรามากำหนดนะครับกำหนดจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ผมจะเริ่มที่ G ถึง 6 นะครับ นี่นะครับคือความยาว แล้วขีดเส้นตั้งฉากไว้ครับ เราได้เส้น G ถึง 6 แล้ว จากนั้นเราก็มาหาเส้นจุดปะนะครับ6ถึง F นะครับ6ถึง F 6ถึง F คือเส้นนี้นะครับ6ถึง F ครับ6ถึง F นะครับเราจะได้เส้น2ด้านเลยนะครับขีดเส้นโค้งมาเลย แล้วเราจะมาหาจุดตัด ด้านล่างและด้านบน ความยาวของ ด้านบนนะครับเราจะกำหนดไว้ที่ R1 R2 R3 นะครับ เนื่องจากเป็นทรง รูปทรงกรวยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ ส่วนแบ่งของ วงกลมตามปกติไม่ได้นะครับ ระยะนี้จะไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากเป็นรูป ทรงรีนะครับ เราจะใช้ แต่ละส่วนนะครับ กำหนด แต่ละจุดด้านบนนะครับ เช่น6ถึง5นะครับก็ใช้ส่วนของ R1 นะครับ R1 คือตรงนี้นะครับ6ถึง5แต่เราจะใช้เป็นส่วนแบ่ง เส้นของความยาวของ R1 นะครับ และด้านล่าง ระยะ K ของด้านล่างนะครับ ก็มาขีดเส้นไว้ครับ เราก็จะได้ จุดเชื่อมต่อของเส้นปะนะครับ จากนั้น F ถึง5 F ถึง5ครับ F ถึง 5 เส้นทึบนะครับ F ถึง 5 พยายามอย่าระวังลืมนะครับ เส้นที่ 5 ความยาวความสูงจะไม่เท่ากับเส้นที่ 6 นะครับ ถ้าลืมแล้วรูปทรงจะออกมาไม่ได้นะครับ เส้นที่ 5 คือเส้นนี้นะครับ 5 ถึง F นะครับ ตั้งวงเวียนที่จุด F แล้วก็ขีด เส้นตัดที่ 5 ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ได้จุดตัดและขีดเส้น ของแต่ละเส้นไว้นะครับเพื่อป้องกันการสับสนนะครับ ขีดเส้นโค้งนะครับ จาก F ถึง E นะครับ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ตั้งที่ 5 นะครับ เดี๋ยว R1 R2 ด้านบน R1 นะครับเราให้สัญลักษณ์เป็น R1 นะครับ คือระยะตรงนี้นะครับ ใช้เส้นความยาวของตัวนี้นะครับ R2 ก็จะใช้ระยะของ เส้นที่2นะครับ เพราะความยาวมันจะไปสัมพันธ์กันนะครับ R2 นะครับ จากนั้นก็หาเส้น 5 ถึง E เส้นปะนะครับ 5 ถึง E นะครับ 5 ถึง E ก็คือเส้นนี้ ให้วงเวียนตั้งที่จุดที่ 5 นะครับ ขีดเส้นโค้ง ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็ใช้ระยะ แบ่งของวงกลมนะครับ F ถึง E นะครับ จากนั้นให้ร่างเส้น เป็นเส้นปะมานะครับ แล้วก็หาเส้นที่4ที่3ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราได้ทุกเส้นครบแล้ว ให้ร่างเส้นตามจุดตัดนะครับ อย่าลืมนะครับว่า R3 นะครับ R1 R2 R3 ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ เราจะใช้เส้นตรงนี้มาทำความยาวตรงนี้นะครับระยะห่าง เราจะไม่ใช้ เส้นแบ่งของ วงกลมด้านบนเนื่องจาก เป็นลักษณะ เอียงนะครับ จะเป็นวงรีนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะครับเมื่องานสำเร็จแล้ว ด้านบนก็คือตัวนี้นะครับด้านล่างก็จะได้มารูปแบบนี้ นะครับ ตัด แบบงานออกมานะครับ ม้วนแล้วไปประกบกันก็จะได้ตามรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็น วงกลมนะครับหรือไฟเทคหรือลูกโลกก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ อย่าลืมว่าคลิปที่ผมอธิบายไป จะเป็นคลิปต้นแบบที่สามารถดัดแปลง ไปสู่รูปทรงเหมือนกัน แต่การเอียงลักษณะองศาอาจจะต่างกันได้นะครับให้ใช้หลักการเดียวกัน เพราะถ้าจะให้เขียนทุก มุมเอียงแล้วคงจะ น่าจะเกิน100หรือ200ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปหลักๆไว้ให้ทุกคนที่สนใจนะครับ มีปัญหาหรือจะติชมยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับขอบคุณครับ